พิมพ์มันมากนะคะ คีย์บอร์ดใหม่ มันก็สามารถส่งได้เลยใช่ไหมคะ Good morning ค่ะ ก็วันนี้นะคะกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ ก็กลับมาจากทริปภูเก็ตกับเขาหลักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เท่าที่เห็นนะคะ background ก็มีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเพราะว่าเราได้โต๊ะทำงานแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวคิดว่าจะทำตัวแบบ desk setup นะคะ ก็คือแบบว่า set up โต๊ะทำงานยังไงมีอะไรที่ทำให้การทำงานแบบที่บ้านหรือว่าจะเอาอย่างเงี้ยไปจากที่ออฟฟิศก็ได้นะคะ คือการจัดโต๊ะทำงานให้มันน่าทำงานและทำงานได้สะดวกคล่องมันจะทำให้การทำงานของเรา flow และลื่นไหลและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ของที่สั่งไปก็คือยังมาไม่หมดนะคะ แต่วันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนก็ได้นะคะ ก็เปลี่ยน station เป็นอันนี้เป็นโต๊ะที่ปรับได้นะ ปรับขึ้นลงได้ แต่ว่าเนี้ยจะเป็นเวอร์ชันโบราณหน่อย เพราะว่าเป็นของที่แบบ มีอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบไข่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 นิดนึงนะคะ เดี๋ยว จะให้ดูแบบละเอียดในคลิป Desk Setup นะคะ คิดว่าอีกประมาณ สอง อาทิตย์น่าจะเสร็จ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็คิดว่าเออกลับมา work from home นะคะ วันนี้ก็จะถ่ายแบบ work from home กันนะคะ ว่าเออกลับมา work from home เป็นยังไง รู้สึกชีวิตลงตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ จะแชร์ทิปเล็กๆน้อยๆในการที่แบบ work from home ให้ productive นะคะ ยังไงก็วันนี้ก็ติดตามกันดูนะคะว่าการ work from home จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็น setup ของวันนี้นะคะ ก็เริ่มต้นวันด้วยการดู calendar เหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นส่วนตัวเราจะทำใน Google Calendar นะคะ แล้วก็ทำเป็น time block ใครที่สนใจ วิธีการ time block นะคะ สามารถดูในวิดีโอแยกได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description box นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ setup ต่างๆ นานานะคะ ก็โทนที่เราใช้ในโต๊ะของเราก็จะเป็นแบบโทนสบายตาสีขาว แล้วก็อย่างที่บอกก็คือของหลายอย่างยังไม่มานะคะ แบบว่าพวก เนี่ยก็คือเอาแก้วกาแฟมาใส่พวกปากกานู่นนี่นั่นก่อนนะคะ แล้วก็มีสมุดจดเล็กน้อยอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็ วันนี้ setup ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเช้านี้นะคะก็จะมาเคลียร์งานที่สะสมไว้ช่วงที่ไปต่างจังหวัดมานะคะ ก็จะไล่เคลียร์งานตาม time box แล้วก็มอนิเตอร์พวก monthly budget นะคะ เพราะว่าใกล้จะสิ้นเดือนแล้วก็จะไล่ทยอยดู บัญชีต่างๆนะคะ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนที่เราจะออกไปจัดการพวกงานบ้านอะไรช่วงบ่ายนะคะ ธุระปะปังต่างๆ ก็วันนี้ก็แต่งตัวสบายๆนะคะ ใส่เสื้อจาก On the Block Activewear ก็ใส่สบายมากเลยชอบตัวนี้มันยืดๆดีนะคะ ไม่รู้สังเกตเห็นกันไหมคะ แต่ว่าเราไปทำผมสีใหม่มาก็ เพราะว่าใกล้จะแต่งงานแล้วนะคะ ต้นปีหน้าก็เลยไม่อยากให้ผมเสียไม่อยากจะฟอกอะไรไปมากกว่านี้นะคะ ก็เลยลงสี เข้มนะคะ แต่ว่าเป็นเข้มแบบประกายแบบช็อกโกแลต ไม่ได้เป็นเข้มแบบดำไปเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะดูแบบทึบเป็นพิเศษนะ แต่ว่าชอบมากเลยเพราะว่ามันดูเออ healthy มากขึ้นนะคะ ผมดูไม่แห้งกรอบแล้วก็ทำทรีทเมนต์มาด้วยมันก็เลยแบบ ดูอาจจะดู healthy กว่าเดิม ก็เดี๋ยวไปทำงานกันค่ะ วันนี้น้ำแข็งที่บ้านหมดนะคะ ก็เลยอดกินแบบเย็นๆเลย รสชาติก็ใช้ได้อยู่นะคะ วันนี้ใช้เป็นนมพิสตาชิโอนะคะ ของ Sunkist สีมันก็จะแบบเขียวๆหน่อย ถ้าใช้เป็นนมสดมันก็จะสีอ่อนกว่านี้นะคะ นอกจากจะอร่อยแล้วนะคะ matcha ก็ยังเป็น superfood ด้วยสำหรับคนที่แบบกินกาแฟแล้วแบบใจตุ้มๆต่อมๆแบบว่ารู้สึกว่าโฟกัสไม่ค่อยได้ หรือว่ารู้สึกว่ามันรุนแรงเกินไปนะคะ ก็ลองกิน matcha ดูก็ได้ผง matcha มันก็จะให้ความแบบตื่นในโหมดที่ไม่ crash อันนี้เคยอ่านมาเลยใน paper ว่า matcha เนี่ยมันช่วยให้ energy level มันคงที่มากขึ้น คือถ้าเทียบกับกาแฟกาแฟจะทำให้ เราขึ้นแล้วก็ดิ่งลงมาพลังงานมันจะไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเรากิน matcha ก็จะทำให้พลังงานเราคงที่มากขึ้นระหว่างวันทำให้เราไม่ crash ช่วงบ่ายอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่ามีปัญหาในการกินกาแฟก็อาจจะลองเปลี่ยนมากิน matcha ดู อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ช่วยให้พลังงานไม่ drop ระหว่างวันก็คือ snack ที่ค่อนข้าง healthy นะ อันนี้เราก็กินเป็นของ Island Harvest นะคะ อันนี้จะเป็นรสธรรมชาติก็คือไม่ปรุงแต่งไม่มีน้ำตาลไม่มีเกลือไม่มีโซเดียมอะไรทั้งสิ้นนะคะ อันนี้ก็เหมาะกับช่วงที่กำลังลดหุ่นอยู่ แล้วก็ ใครที่ต้องการพลังงานเวลาทำงานแบบยุ่งๆระหว่างวันนะคะ ก็มีอันนี้ติดโต๊ะได้นะคะ อร่อยรสอื่นๆก็มีนะคะ อร่อยเหมือนกันใครที่ชอบรสหวานก็น่าจะชอบรสช็อกโกแลตกับรสงานะ แล้วก็ จะมีรสแซ่บๆอย่างต้มยำกับวาซาบิด้วย ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอาหารเที่ยงกันดีกว่า เนื่องจากเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยไม่มีอาหารแบบดีๆนะคะ ตอนนี้ก็เน้น frozen food ไปก่อนนะคะ ปกติก็กันตายเราก็จะมีพวกเนื้อสัตว์โปรตีนมีผักแช่แข็งนะคะ เพื่อเราจะได้กิน healthy แม้แต่ช่วงเวลาที่เราลืมตุนอาหารหรือว่าไม่ได้มีอะไรอยู่ในตู้เย็นนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดู ก็มื้อนี้นะคะเลมาแล้วนะคะ เราก็จะ กินเป็น อกไก่นะคะที่ทำการปรุงรสมาแล้วของ เอส พี แอล นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำผัดผักง่ายๆนะคะ เอาไว้กินแบบสองมื้อได้เลย นี่เป็นผักรวมนะคะ เดี๋ยวจะแบบหั่นกระเทียมนิดนึงแล้วดูว่ามีหอมไหมก็เดี๋ยวจะผัดใส่น้ำมันหอยนะคะ แล้วกินง่ายๆกับข้าวกล้องเนาะอีกหนึ่ง key ที่ทำให้เรามีพลังงานระหว่างวันก็คือการกินของที่ healthy นะคะ ถึงแม้จะไม่มีเวลาก็พยายามตุนอะไรพวกนี้ไว้เราจะได้ไม่แบบกินมาม่าหรือกินของที่แบบทอดๆมันๆเยอะๆนะคะทำให้แบบ energy เราแบบเวียงๆ ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมา ทำตอนใกล้ๆหิว เดี๋ยวจะเอาข้าวกับไก่เข้าไมโครเวฟเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นมื้อกันตายของเราก็อย่างที่บอกก็คือข้าวกล้องนะคะ มีผัดผักแล้วก็เป็นไก่ตะไคร้นะคะ เป็นมื้อที่จะช่วยให้เรามี energy ช่วงบ่ายช่วงเย็นนะคะ ทำให้เราไม่หิวน้ำจากโซเดียม แล้วก็ไม่มีการ crash จากน้ำตาลนะคะ เพราะว่าอันนี้เราไม่ใส่น้ำตาลเลยมีใส่ซอสปรุงรสเล็กน้อยนะคะ ก็ช่วงมื้อเที่ยงปกติก็จะทานง่ายๆนะคะ มี สั่ง Grab บ้างคือไม่ได้ทำทุกมื้อเพราะว่าถ้าทำทุกมื้อก็ไม่ไหวใช้เวลาเยอะเกินไปนะคะ แต่ว่าก็พยายามที่จะกิน healthy ให้ได้มากที่สุด แต่ว่า วันไหนแบบเบื่อๆอาหารก็จะสั่งแบบอะไรแซ่บๆเหมือนแบบพวกส้มตำ อะไรอย่างเงี้ยมากินนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยกินของแบบมันทอดๆระหว่างวันเท่าไหร่ เพราะว่าเออรู้สึกว่ามันทำให้เราง่วงเหนื่อยไม่เราไม่มีแรงเพราะว่าเอออย่างที่บอกเลยว่าการที่เราจะ work from home ให้ได้ effective ที่สุดก็คือการ maintain พลังงานระหว่างวันทำให้เราแบบไม่เหนื่อยไม่ crash จริงๆการดื่มน้ำเปล่าแบบจิบๆระหว่างวันก็ช่วยเหมือนกันนะคะ โดยการแบบว่าบางคนจะชอบกินติดน้ำอัดลมติดกาแฟนะคะ แต่ว่ามันจะทำให้พลังงานของเราแบบขึ้นขึ้นลงลงทำให้แบบ เหมือนไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเออการจิบน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยให้เรารู้สึก fresh แต่ว่าไม่ crash นะคะ ลองมาชิมไก่ดีกว่า อืม ใช้ได้เลย นุ่มแล้วก็ไม่จืดด้วย อีกอย่างนึงนะคะ ช่วงเที่ยงเราก็พยายามจะไม่ใช้จอนะ ไม่เล่นมือถือไม่กินข้าวแล้วก็ดูอะไรใน YouTube ไปด้วย เพราะว่าปกติทำงานที่บ้านใช้จอเยอะอยู่แล้วนะคะ ก็ช่วงที่เบรกส่วนมากจะพยายามไม่ใช้จอ ก็จะพยายามหาอะไรทำ ไม่ว่าจะเป็นการก็นั่งกินข้าวเฉยๆเลย ฟังเพลง หรือไม่ก็ไม่ฟังอะไรเลยนะคะ พยายามแบบเหมือนให้เราได้เบรกจริงๆ แล้วก็จะเป็นการเบรกด้วยการแบบไปชงอะไรดื่ม หรือว่า ลุกไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าพยายามให้เราได้ move ร่างกาย เพราะไม่งั้นนะเราจะนั่งอยู่ใน position เดิมตลอดเวลา แล้วมันก็จะทำให้เราแบบไม่ effective ไม่ productive แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะทำให้เราเป็น office syndrome ด้วยนะคะ แบบว่าหลังอะไรเงี้ย บางทีเรานั่งนานๆเราไม่รู้ตัวแต่ว่าหลังเรางอ การที่เราได้ลุกไปเดิน ลุกไปกินน้ำลุกไปห้องน้ำมันก็ช่วยให้เราได้เปลี่ยนท่านั่งแล้วก็จัดท่านั่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ใครที่ปกติทำงานยาวๆ นั่งอยู่ที่เดียวที่เดิมท่าเดิม ก็แนะนำให้เบรกเรื่อยๆนะคะ อย่างเราอย่างเงี้ย ถ้าเวลาเราทำตาม Pomodoro เทคนิคแบบ ยี่สิบห้า นาทีก็จะลุกขึ้นมาเดินทีนึงนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงจะบ่ายสองแล้วนะคะ เพิ่งกินข้าวเสร็จ ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงที่ เรา distract ได้ง่ายมากๆนะคะ ฉะนั้นเราจะเอามือถือไปชาร์จไว้อีกมุมหนึ่งของห้องค่ะ เพราะว่าไม่งั้นนะคะ ได้เล่นแน่นอน ไปจ้า ประเด็นคือต้องเอามาชาร์จไว้ไกลโต๊ะทำงานที่ที่เราไม่สามารถหยิบได้นะคะ แล้วก็เปิด silent ไว้ให้มีเสียงแค่เฉพาะคนที่โทรเข้าเผื่อมีงานโทรมานะจ๊ะ ภาคบ่ายสู้ๆค่ะ ก็มีน้ำเปล่าเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใคร distract ง่ายหน่อยก็นี่เลยหูฟังนะคะ ที่ช่วยบล็อกเสียงก็จะช่วยให้โฟกัสได้มากขึ้นนะ บางทีเราก็จะฟังเพลงที่ไม่มีเนื้อร้องนะคะ เพื่อช่วยในการโฟกัสได้มากขึ้น ก็หาได้ตาม YouTube เลย จะเป็นพวก playlist แบบ Lofi study playlist อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองหาดูได้เดี๋ยวจะมีบาง playlist ที่เราชอบนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใน description box สำหรับคนที่ต้องการ playlist แบบไม่มีเนื้อร้องเอาไว้แบบชิลๆฟังตอนที่ทำงานนะคะ ชอบมากเลยอะพิมพ์มันมากนะคะ คีย์บอร์ดใหม่ เนี่ยมันจะเป็น gaming keyboard จริงๆ เราไม่ได้เล่นเกมนะคะ เป็นคนที่ไม่เล่นเกมตั้งแต่เด็กเลย แต่ว่าซื้อคีย์บอร์ดนี้มาเพื่ออรรถรสในการทำงานทั้งนั้นเลยนะคะ มันก็จะมาพร้อมตรงเนี้ย ที่รองข้อมือนะคะ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดก็จะเป็นเทาขาว แล้วก็มีไฟไฟแบบนี้นะคะ ไฟก็สามารถปรับได้ตรงนี้ ปิดก็ได้ ก็ตอนนี้นะคะทำงานไปสักพักเริ่มเมื่อยนะคะ ก็จะเปลี่ยนอิริยาบถเหมือนที่ปรับโต๊ะไปเมื่อกี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็จะลองยืนทำงานนะคะ ไม่ค่อยมี standing desk เหมือนกันตื่นเต้นมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองยืนทำงานดู ก็ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามนิดๆแล้วนะคะ ก็รู้สึกหมดแรงพอสมควร มันมีอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราอยากลองทำมานานแล้วนะคะ ก็คือ Nappuccino นะคะ ช่วงของการทำงานที่ออฟฟิศก็ไม่สามารถทำได้นะคะ nappuccino คืออะไร nappuccino ก็คือ nap บวกคาปูชิโน่นะคะ เป็นสิ่งที่พวกแบบสตาร์ทอัพหรือว่าคนที่เขาทำงานฟรีแลนซ์บางคนเขาจะทำนะคะอันนี้เคยดูมาจาก YouTube ของฝรั่งนะ เขาบอกว่ามันก็คือการกินกาแฟแก้วหนึ่งนะคะคาปูชิโน่ก่อนที่เราจะงีบประมาณ ยี่สิบ นาที คือจริงๆอ่ะเวลาเรากินกาแฟมัน take time นิดนึงที่ก่อนที่คาเฟอีนมันจะ kick in เนาะ ฉะนั้นเนี่ยการที่เรากินกาแฟปุ๊บแล้วเราก็ไปนอนเลยเนี่ย พอเราตื่นมา ยี่สิบ นาทีปุ๊บคาเฟอีนมันจะ kick in พอดีทำให้เราตื่นมาแบบ fresh แล้วก็สามารถกลับไปทำงานอย่าง productive ได้เลยนะคะ ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ sensitive กับคาเฟอีน คือคิดว่าถ้ากินตอนเนี้ยบ่ายสามก็คือนอนไม่หลับแน่นอนนะคะ เราก็เลยจะลอง nap เฉยๆแล้วกันนะคะ แต่ว่าใครที่ไม่ได้ sensitive ต่อกาแฟนะคะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยว่ามัน work หรือไม่ work ยังไงเนาะ แต่ว่านี่คือไม่กล้าทำกลัวนอนไม่หลับ เดี๋ยวเราจะตั้งเวลาไว้นะคะ Hey Siri, set a timer for twenty minutes.
Twenty minutes, starting now.
เดี๋ยวไปนอนกัน ยี่สิบ นาทีตื่นนะคะ Timer ยังเหลืออีก แปด นาทีกว่านะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเป็นคน sensitive กับคาเฟอีนมากเลย เมื่อเช้ากิน matcha ไปสองช้อนก็นอนไม่หลับแล้ว รู้สึกว่าใจเต้นตุบตับตุบตับนะคะ แต่ก็รู้สึก fresh ขึ้นมานิดนึง เพราะว่าได้พักผ่อนพักสายตานะ โอเค ถึงไม่ได้นอนก็รู้สึกว่า energize ขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปทำงานต่อ แต่ว่าคิดว่าจะปรับอิริยาบถก็กลับมานั่งเหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ลองยืนทำงานมันก็รู้สึกแปลกๆดีนะ แต่ว่าอาจจะแบบว่านั่งบ้างยืนบ้างเพื่อความบันเทิงระหว่างวันนะคะ ก็เดี๋ยวกลับไปนั่งทำงานกันค่ะ productive มากๆเลยวันนี้ยังไม่ได้หยุดเลย คือทำตารางแบบติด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 กันยังไม่ได้พักเลยนะคะ ต่อรอบเย็นกันนะคะ ก็วันนี้คิวทำงานถึงดึกเลย คือกินข้าวเสร็จก็ยังต้องทำงานต่อนะคะ เพราะว่าเหลือเยอะมากๆ แล้วก็สิ่งที่จะต้องทำก็คือเยอะมาก แล้วก็อยากจะตัดวิดีโอนี้ด้วย แต่คิดว่าถ้างานวันนี้ไม่เสร็จก็พรุ่งนี้ก็น่าจะไม่มีเวลาตัดจนกระทั่งเย็นๆเลยนะคะ ยังไงก็วันนี้ก็จะพยายามเคลียร์งานให้ได้เยอะที่สุด สู้ๆ
Help but run away. Standing on a field with you and flowers.
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่เสื้อตัวเดิม แล้วก็เปลี่ยนเป็นกางเกงยีนนะคะ เป็นลุคแบบแบบ casual นะคะ แต่ว่าขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อก็ตัวนี้ก็ดีมากเลยใส่ออกกำลังกายก็ได้ ใส่ออกไปเที่ยวก็ได้นะคะ ไม่ได้ดูแบบสปอร์ตจนเกินไปนะคะ ก็เดี๋ยว match กับกระเป๋า boy bag นะคะ อันนี้ก็เป็นสีที่ใช้ง่ายเหมือนกัน ใช้ทำงานก็ได้ไปเที่ยวก็ได้นะคะ ไซส์กำลังดีสำหรับผู้หญิงตัวเล็กนะ ก็ใครที่สูงประมาณร้อยห้าสิบกว่า ร้อยหกสิบแบบเรานะคะ ถือว่ายังไม่เทอะทะจนเกินไป แล้วก็ด้านในก็ฟิตได้เยอะนะคะ ปกติก็ไม่ได้ใส่อะไรมาก ใส่กระเป๋าตังค์ กระเป๋าเครื่องสำอาง แล้วก็มือถือนะคะ ก็เดี๋ยวจะออกไปกินข้าวเร็วๆ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง เพราะเราอยู่บ้านมาทั้งวันแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ากินข้าวที่บ้านอีกกลัวว่าจะไม่ productive นะ เดี๋ยวจะออกไปกินข้าว ไปซื้อของเข้าบ้านแล้วก็กลับมาทำงานต่อนะคะ ก็ เมื่อกี้นะคะไปนั่งทำงานมาแล้วก็เดี๋ยวจะ อ่านหนังสือก่อนนอนเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้กำลังอ่านเล่มนี้อยู่ค่ะของโรเบิร์ตคิโยซากินะคะ ก็จะเป็นคนที่เขียน Rich Dad Poor Dad นะคะ อันนี้คือ Why the Rich are Getting Richer นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการเงินการลงทุนการ ใช้ชีวิตใช้เงินนะคะทำยังไงให้เงินงอกเงยต่างๆ ตามสไตล์ที่ชอบอ่านนะคะ ก็เป็นหนังสือแบบเล่าเรื่องเล่าเรื่องนิดหนึ่งก็เป็น night time read ที่ดีนะคะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งที่อ่านอยู่ ก็จะเป็นครัวตัวเบานะคะ เป็น หนังสือแม่บ้านญี่ปุ่นวิธีจัดครัวจัดบ้าน เป็นหนังสือที่แบบ อ่านแบบเตรียมตัวแต่งงานนะคะ นิดหนึ่งก็ จะได้จัดการจัดบ้านจัดจัดการอาหารจัดของอะไรให้เป็นระเบียบนะคะ ก็จริงๆมันก็มีทริคที่เป็นประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยอะบางอย่างที่มัน strict เกินไปหรือว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นที่มันไม่ค่อยเหมาะกับเมืองไทยก็ไม่ต้องใช้นะคะ แต่ว่ามันก็มีหลายอย่างที่ประยุกต์ได้อยู่นะ